ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะฮะ วันนี้ก็ มาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ กับรายการ หมอนรองกระดูกทับเส้นนะครับ รักษาได้ด้วยตัวเองนะฮะ ฟังไม่ผิดครับ หมอนรองกระดูกหลังทับเส้น รักษาได้ด้วยตัวเองนะฮะวันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับท่ายืนนะฮะสามารถที่จะทำที่ไหนก็ได้ทำท่าเดียวก็สามารถหายได้นะครับ แล้วก็สำหรับผู้ป่วยนะที่ติดเตียงเนาะก็จะมีท่านอนทำนะ5ท่า ถ้าท่านผู้ชมอยากรู้ก็กดติดตามก่อนแล้วเข้าไปดูนะก็จะเห็นท่านอนทำ5ท่านะครับ แต่วันนี้จะมาสอนท่ายืนทำนะครับ ซึ่งมันได้ผลมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีคนที่นำไปทำแล้วเนี่ย หายไปจำนวนที่เยอะมากๆ ถ้ายังไม่เชื่อนะครับ ยังไม่มั่นใจเนาะ สามารถที่จะ ตัดสินใจก่อนได้ด้วยการอ่านคอมเมนต์ครับท่านผู้ชมอ่านคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ หรือไม่ก็ใต้คลิปเก่าที่ผ่านมานะครับ ก็จะเห็นว่ามีผู้ป่วยครับเยอะแยะเลยนะครับที่ ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายนะครับ แล้วก็มาลงคอมเมนต์กันเต็มเลยนะครับ ขอบคุณผู้ป่วยทุกท่านนะที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายแล้วก็มาช่วยลงคอมเมนต์นะเพื่อจะได้เป็น แรงบันดาลใจเนาะอยากให้ผู้ป่วยท่านอื่นอ่านแล้วมีกำลังใจที่อยากจะทำแล้วก็อยากจะหายเหมือนกับเพื่อนๆที่ทำแล้วหายนะครับมาแล้วมาคุยกันก่อนนะฮะว่าไอหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นเนี่ยนะครับท่านผู้ชมมันเนี่ยจะมีอาการแบบนี้นะครับ อาการของมันก็คือปวดร้าวครับปวดร้าวในสะโพกในก้นนะครับ แล้วก็ร้าวลงขาครับ จากนั้นก็จะมีอาการชาที่หน้าแข้ง ชาที่ฝ่าเท้า จะมีอาการร้อนเผาที่หน้าแข้งนะครับ แล้วก็ชาที่ฝ่าเท้า นี่คืออาการเริ่มต้นนะครับ แล้วก็จะเริ่มที่จะปวดหลังนะฮะจะเดินไปไหนไกลๆยากละนะฮะบางทีก็จะนั่งนานๆไม่ได้ บางทีก็จะยืนนานๆไม่ได้ แล้วแต่อาการสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ ท้ายของท้ายที่สุดของโลกนี้นะครับ ท้ายของท้ายที่สุดนะครับนั่นก็คืออาการปวดจนทนไม่ไหว คือปวดรุนแรงเลย ปวดขนาดไหน ผมจะยกตัวอย่างให้นะ มันคล้ายๆ ปวดหัวผสมปวดฟันครับ รวมกัน แต่เอาไปไว้ที่ เอวกับขาครับ และหลัง ย้ายลงไปตรงนั้น แล้วปวดอย่างทรมานครับทำยังไงก็ไม่หายนะอันนี้คืออาการที่รุนแรงที่สุดแล้วนะ แล้วก็จะปวดทุกๆวินาทีเลยนะฮะทุกๆวินาทีที่คุณหายใจเข้าปวดหายใจออกก็ปวดครับ ตอนที่ไม่ปวดก็คือตอนที่คุณนอนหลับ นี่คืออาการขั้นรุนแรงนะฮะ แล้ว หนักเลยก็คือมันจะรวมไปถึงกับคุณเดินไม่ได้ด้วยนะครับ คุณจะเดินในประมาณสัก 3-4 ก้าวคุณก็ไม่ไหวแล้วต้องล้มตัวลงนั่งนะครับ นั่งก็ยังปวดอีกนอนเลยคราวนี้นอนก็ยัง ปวดอยู่นะ แต่เบากว่าเดินเบากว่านั่ง ก็เลยกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง นี่คือผู้ป่วยติดเตียงเลย ถ้าเกิดคนที่เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นขั้นรุนแรงนะครับ ส่วนคนที่เป็นใหม่ๆมันก็จะเป็นแบบนี้ฮะเดินไปปวดเฮ้ยขัดยอกเอ้ยทำไมรู้สึกปวดเมื่อยทำไมรู้สึกในก้นมันปวดปวดเหมือนมีลูกกลมๆอยู่ในก้น เอามือกดเข้าไปในก้นดูเฮ้ยเป็นลูกกลมๆนะ เราก็สงสัยเฮ้ยลูกอะไรเป็นเนื้อร้ายเปล่าไม่ใช่นะมันเป็นกล้ามเนื้อที่หดตัวลงไปนะครับก็เลยไปเป็นมัดกลมๆนะไม่ต้องตกใจเพราะมันปวดมากมันก็เลยไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อส่วนนั้นนะครับอ่ะสรุปมาทั้งหมดเนี่ยคืออาการของหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับท่านผู้ชมแล้วคราวนี้ถ้าใครฟังแล้วเนี่ยเฮ้ยฉันเป็นว่ะฉันมีอาการอย่างที่คุณพูดเป๊ะเลยอย่าพึ่งให้คุณไปหาหมอเฉพาะทางให้เขาตรวจให้ชัดเจนให้เขาทำ MRI หรือ X-ray ก็ได้นะครับฟันธงว่าเป็นแล้วค่อยมาทำตามคลิปที่ผมสอนนี้นะครับรับรองว่าอาการดีขึ้นและหายแน่นอนนะครับคราวนี้คุณเข้าใจถึงอาการมาแล้วนะครับต่อไปคือมันเป็นเพราะอะไรนะครับ มันเป็นเพราะว่าหมอนรองกระดูกไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทครับผมจะยกตัวอย่างนะฮะอันนี้คือกระดูกสันหลังเรานะครับแต่ละข้อเนี่ยก็จะมีหมอนรองไว้ครับเรียกหมอนรองกระดูก ลักษณะของหมอนรองก็คือเป็นวุ้นครับเป็นเจลมันไหลได้นะครับมันไหลได้แล้วมันก็มีหน้าที่ support ไม่ให้กระดูกชนกันนะครับทำให้กระดูกเรานั้นโค้งงอได้เพราะฉะนั้นมันสำคัญไหมโคตรสำคัญห้ามนำออกไปหรือห้ามเฉือนห้ามตัดห้ามทำลายมันนะเพราะมันไม่สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้แล้วนะครับรักษามันไว้ให้ดีๆนะครับอ่ะคราวนี้มันนี่แหละตัวปัญหาครับมันชอบไหลออกไปครับ แล้วไปโดนเส้นเลือดเส้นประสาท ตอนที่มันไหลออกไปเนี่ยมันจะมี2แบบไหลแบบแรกเขาเรียกว่าปิ้นอันนี้รักษาง่ายไหลแบบที่2เขาเรียกว่าไหลไปทั้งยวงเอาทีละข้อไหลแบบปิ้นคือมันไหลมานิดนึงครับมันจะปิ้นออกไปจากกระดูกเรานิดนึงเวลาเราไปทำ MRI หรือ X-ray เราจะเห็นฟิล์มเลยว่า หมอนรองกระดูกเนี้ยปิ้นออกมานิดนึงทำให้เสียรูป แล้วนิดนึงของมันก็คือมิลกว่าๆเนี่ยครับมันจะไปโดนเส้นเลือดเส้นประสาทครับพอโดนเส้นประสาทก็มีอาการปวดเคืองอย่างที่ผมบอกถ้าโดนเส้นเลือดด้วยมันก็จะมีอาการเลือดไปเลี้ยงขาน้อยก็เกิดอาการชาที่ผมบอกนะครับอันนี้ก็คือการปิ้นนะวิธีรักษาก็ไม่ยากเลยนะครับอันนี้ง่ายสามารถที่จะรักษากับหมอเฉพาะทางก็ได้เขาก็จะมีการให้กินยาฉีดยาแล้วก็ทำเข้าเครื่อง action เครื่องบำบัดอันนี้หายง่ายแต่ถ้าเกิดคุณทำท่ายืนของผมเลยเนี่ยคนที่ปิ้นออกไปนะหายแน่นอนครับหายแน่นอนคุณทำประมาณสัก2เดือนนะฮะเดือนแรกฝึกเดือนที่2รักษาเดือนที่3หายแน่นอนถ้าคุณทำสำเร็จนะครับ อ้าวกรณีต่อไปคือไหลออกไปทั้งยวงอันนี้หนักอันนี้หนักคือผมเนี่ยเป็นไหลไปทั้งยวงนะแล้วผมก็นอนติดเตียงประมาณ 3-4 เดือนนะถึงจะกลับมาใช้ชีวิตได้เนี่ยโอ้โหลำบากมากนะเคยคิดที่จะแบบ ลาจากโลกนี้ไปหลายครั้งเพราะทรมานจัดนะใครไม่เป็นไม่รู้นะโรคนี้มันโคตรทรมานเลยนะครับอ่ะดูนะฮะ มันจะไหลออกไปอย่างนี้ครับปึ๊ด ออกไปเลยครับเพราะมันเป็นวุ้นมันไหลไปทั้งยวงคราวนี้มันไหลไปทั้งยวงเนี่ยเราจะไปทำ MRI หรือ X-ray เราจะเห็นเลยครับว่ากระดูกนั้นชิดติดกันเลยครับ แล้วไม่มีหมอนแล้วหายไปแล้วนะครับมันไม่ได้หายไปไหนนะฮะมันไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทคือไหลทับทั้งยวงครับคราวนี้ไม่ได้แค่ไปโดนแล้วไปทับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นแล้วถ้ามันทับมันจะมีอาการรุนแรงกว่าที่ผมบอกเมื่อกี้3เท่าอาการชาอย่างรุนแรง3เท่าอาการเจ็บปวดโคตรทรมานเนี่ย3เท่าท่านผู้ชมจะต้องทนไม่ไหวต้องไปหาหมอฉีดยาแก้ปวดขั้นรุนแรงนะเพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นเบาปวดแต่มันก็ได้แค่เบามันไม่สามารถรักษาหายได้นะครับคราวนี้เราเห็นโครงสร้างมาแล้วใช่ไหมว่าหมอนรองกระดูกนั้นมันไหลออกมา มันจึงทำให้เราเป็นนี่เราเข้าใจแล้วนะพอเข้าใจตรงกันแล้วเนี่ยก็อย่าให้ใครมาหลอกได้นะครับ เช่นมียารักษากินแล้วปุ๊บมันจะมุดกลับมาเองมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าให้ใครมาหลอกได้นะฮะอ่ะวิธีรักษาเนี่ยมันก็ต้องทำบำบัดอย่างที่ผมบอกนะครับ แต่ก็มีหลายคนครับที่ยังไม่รู้เลยว่า เอามันไม่ใช่หมอนรองกระดูกมันไหลไปทับเส้นเลือดประสาทเนี่ยแล้วมันมีเหตุผลอะไรไหมที่มันถึงไหลออกไปได้ ฟังดีๆนะครับ มันโคตรสำคัญเลยนะครับ การที่หมอนรองกระดูกไหลออกไปได้นั้นนะก็เพราะว่าตัวเราเป็นคนทำให้มันไหลนะครับ ใช่ครับเราเนี่ยทำให้มันไหลนะฮะคือเรายืนนานเกิน เรานั่งนานเกินครับ เรายกของหนักบ่อยเกินไปนะครับอ้าวยืนกันนานยืนแล้วนั่งนานๆเกินนานแค่ไหน ถ้าวันหนึ่งคุณนั่งหรือยืนนะ3 ชั่วโมงติดกัน วันหนึ่งนะ3 ชั่วโมงติดกัน แล้วยาวระยะเวลาสัก5 ปีไปถึง10 ปี คุณเป็นแน่นอนครับ เป็นมากเป็นน้อยมันก็แล้วแต่คุณ แต่ว่าคุณต้องเป็นแน่ๆนะครับ แต่หลายคนนะมันมากกว่านั้น บางคนนะ8 ชั่วโมงเลยครับทั้งนั่งทั้งยืนก็แล้วแต่นะเพราะว่าต้องทำงานใช่ไหมเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เกี่ยวกับหน้าโต๊ะคอม บางคนเนี่ยต้องเย็บผ้าบางคนต้องขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างบางคนต้องขับแท็กซี่อย่างเงี้ยคือนั่งทั้งวันไงเป็นแน่ๆนะครับเพราะคุณนั่งผิดนั่งหลังค่อมเนี่ยเป็นต้องนั่งหลังตรงนะครับ ยืนนานก็มีหลายอาชีพลองไปนึกดูนะครับ ช่างตัดผมเอ่ยใช่ไหม ครูก็เป็นนะฮะแล้วก็ ยังมีอีกหลายอาชีพพวกพ่อค้าแม่ค้าหรือว่ารปภหรืออะไรต้องยืนนานๆนะคนที่ยืนนานๆนั่นเป็นแน่ๆนะครับ ยกของหนักเนี่ยเป็นง่ายสุดนะการยกของหนักหนักแค่ไหนล่ะสิ่งของนั้นนะ คือถ้ามันหนักสักประมาณครึ่งโลคุณก็เป็นแล้วถ้าคุณยกผิดท่ายกบ่อยๆยกบ่อยๆนะเพราะว่าคุณต้องก้มไปยกใช่ไหมหลังมันก็จะเอ็นไปเรื่อยคราวนี้คุณต้องก้มย่อเข่าลงไปยกมันถึงจะถูกต้องหลังต้องตรงนะครับบางคนก้มไปยกเลยขี้เกียจอย่างเงี้ยบ่อยๆรับรองครับไม่เกิน5 ปีถ้าคุณทำอย่างนี้ทุกวันนะคุณต้องเป็นแน่นอนครับหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับอ่ะ อีก2อันนั่นแล้วกันที่มันทำให้เป็นได้ง่ายนะ ก็คือการกระแทกครับการกระแทกจากอะไรบ้างอุบัติเหตุ เช่น อุบัติเหตุรถล้มตกจากที่สูง หรืออุบัติเหตุจากการเล่นกีฬา อุบัติเหตุจากการเล่นกีฬาก็จะเจอเยอะนะครับ เยอะเลยแหละนะเพราะนั้นไปนึกดูอะไรที่มันทำให้เรากระแทกอ่ะเกิดการกระแทกปึ๊กปึ๊กปึ๊กเนี่ยมันจะทำให้เป็นนะครับ หรือไม่ก็การเอี้ยวตัวอย่างแบบว่าผิดรูปนะฮะเอี้ยวตัวแบบผิดเหลี่ยมอ่ะกรึ๊บนี่ก็เป็นนะครับ ข้อสุดท้ายครับไอจาม การไอกับการจามส่งผลให้เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นได้ครับ ฟังไม่ผิดนะหลายคนเนี่ยก็คือแบบโชคร้ายไงนะไอตอนเช้าๆเนี่ยตื่นมาไอหรือจามฮัดชิ่วเนี่ย หมอนรองกระดูกหลังปิ้นเลยครับไปทับเส้นเลือดประสาท ทรุดเลยนะทรุดตรงนั้นเลยนะเพราะว่ามันเป็นฉับพลันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาคุณจะไอคุณจะจามเนี่ยคุณเอามือกดหน้าท้องไว้จับไว้แน่นๆแล้วเกร็งหน้าท้องไว้นะครับแล้วค่อยจามค่อยไอมัน save คุณได้โอเคนะคราวนี้ผมเล่าไว้หมดแล้ว คุณรู้หมดแล้วว่าหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นเกิดจากหมอนรองกระดูกปิ้นออกไปหรือไหลออกไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทการที่หมอนกระดูกไหลออกไปได้ก็เพราะว่าตัวเราเป็นคนทำให้ไหล คุณเข้าใจหมดแล้วเนาะคราวนี้แหละเป็นวิธีรักษาแล้วนะครับ ฟังดีๆนะฮะ วิธีรักษาแล้วนะครับ เป็นใช้ท่ายืนท่าเดียวเนี่ยนะครับ คุณจะต้องทำให้มันสำเร็จให้ได้นะ ผมจะสอนคุณนะอ่ะคราวนี้ ผมจะบอกเหตุผลก่อนนะ ที่หมอนรองกระดูกไหลออกไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทเนี่ย แล้วเกิดให้เราเป็นโรคที่ปวดและแสนทรมานเนี่ยเราจะรักษาแบบนี้นะครับโดยการง้างกระดูกออกครับกรึบเราง้างกระดูกสันหลังออกครับกรึบเพื่อให้หมอนรองกระดูกไหลกลับที่เดิม มันง้างออกได้ครับหมอนรองกระดูกหลังนะครับถ้าคุณง้างได้สำเร็จเนี่ยมันจะมีเสียง ดังนะมันจะดังแบบรัวๆหน่อยดังกรึบอย่างนี้นะครับถ้าดังกึกเดียวไม่รู้โดนข้อไหนไงก็เลยไม่แน่ใจว่าจะโดนข้อนั้นหรือไม่นะครับแต่ถ้าดังรัวๆเนี่ยกรึบมันสุ่มครับมันจะย้อนกลับทุกข้อมันจะหายนะครับอ่ะมาดูวิธีการทำนะเราจะง้างกระดูกสันหลังออกครับด้วยการใช้ท่ายืนนะท่านผู้ชมนะ เราจะอ้าขาประมาณ45องศาแบบนี้นะครับ45องศาแบบนี้นะฮะ แล้วเราก็ใช้มือครับใช้นิ้วชิดติดกันแบบนี้หันเข้าหากันนะอย่าหันออกนะหันเข้านะครับแล้วก็เอามือไปทาบไว้ครับโดยให้สันแม่มือเนี่ยอยู่ที่ขอบกางเกงในหรือง่ามขานะครับ ทั้งสองข้างนะทั้งสองข้างนะนิ้วหันเข้าหากันเห็นไหมคราวนี้พอมันอยู่ที่ขอบเกงในเสร็จปุ๊บเราใช้อุ้งมือครับดันฮะดันหน้าขาไว้ด้วยการย่อเข่าลงแล้วก็ดันแขนทั้งสองข้างให้ตรงแบบนี้ พอแขนสองข้างตรงแบบนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็เข่าตึงครับแล้วก้มลงไปครับ ก็อยู่ลักษณะนี้นะฮะ แล้วเราก็โยกครับ30ครั้งโยกนะนับ1 2 3 4 5เวลาโยกให้ผลักแขนไปข้างหลังทั้งสองข้างด้วยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แบบนี้นะฮะพอครบ30ครั้งปุ๊บก็ย่อเข่ากลับแล้วก็ดันตัวเองขึ้นครับ ดูอีกทีนะครับนิ้วชิดติดกันนะครับ เอาสันในมือไว้ที่ขอบกางเกงในอุ้งมือดันหน้าขา ทั้งสองข้างนะครับ ดันให้แขนตรงอย่างนี้แล้วย่อเข่าไปอย่างนี้นะย่อตัวไปอย่างนี้ จากนั้นก้มครับแล้วเข่าตึง แล้วโยก30ครั้งครับ โดยผลักแขนไปด้านหลังเวลาทำนะครับเคล็ดลับอย่ากั้นลมหายใจโดยเด็ดขาด อย่ากั้นลมหายใจโดยเด็ดขาดนะครับอย่าเกร็งนะไม่งั้นมันจะไม่ลั่นนะกระดูก ก็ทำไปครับถ้าเกิดได้ยินเสียงกระดูกสันหลังลั่นเมื่อไหร่หายครับ พอเสร็จก็ยกขึ้นอย่างนี้ครับ ทำยากมากท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าท่าที่ผมสอนท่านผู้ชมเนี่ยมันทำโคตรยากนะ แต่ก็มีคนทำสำเร็จเยอะนะเอาละ ถ้าท่านผู้ชมทำแล้วได้ยินเสียงกระดูกสันหลังดังดังนะดังกรึบแสดงว่ากระดูกมันแยกออกจากกันละหมอนรองกระดูกก็จะไหลกลับมันก็จะคลายเส้นเลือดเส้นประสาทแล้วก็หายเลยนะครับคราวนี้การทำเนี่ยมันยากเพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำตามหลัก3ข้อนี้ถ้าทำตามหลัก3ข้อนี้ได้ หายแน่นอนนะครับหายแน่นอนนะครับ1จะต้องทำให้แขนตรงให้ได้ ในช่วงแรกนั้นไม่มีใครทำแขนตรงได้แม้แต่ผมเองครับเวลาทำแขนก็จะงออย่างนี้ครับก้มไปเฮ้ยแขนเข้าไปไม่ได้ว่ะ ทุกคนเป็นหมดนะเพราะเราไม่เคยทำเพราะฉะนั้นวิธีทำให้ตรงคืออะไรเราจะต้องฝึกครับท่านผู้ชมฝึกแบบนี้แหละฝึกไปเรื่อยๆครับเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน4เวลารอบละ30ครั้งถ้าใครทำไม่ไหวรอบละ20ครั้งก็ได้ทำทุกวันทำทุกวันนะครับเพ่งไปที่แขนนะว่าต้องตรงต้องตรงต้องตรงพอคุณทำไปอย่างเงี้ยครบ1เดือนเมื่อไหร่นะมันจะตรงแบบนี้เลยครับแนบลำตัวทั้งสองข้างแขนจะแนบลำตัวและตรงทั้งสองข้างเมื่อนั้นแหละคุณพร้อมแล้วที่จะรักษานะครับเพราะฉะนั้นเดือนแรกจะต้องทรมานจะต้องเจ็บเพราะอะไรเพราะเราไม่เคยทำท่านี้มาก่อนครับเหมือนกับคนไปวิ่งรอบสนามวันแรกมันจะระบมไปหมดเลย เหมือนกันฮะถ้าผมเนี่ยถ้าใครไม่เคยทำแล้วทำเนี่ยเอาเหอะเดือนแรกจะระบมจะปวดมากขึ้นนะครับแล้วทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมาผิดทางหรือเปล่าทำไมทำยิ่งทำยิ่งปวด ถูกต้องครับยิ่งทำยิ่งปวดอย่างแน่นอนเพราะแขนคุณยังไม่ตรงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณแขนตรงแล้วเนี่ยเดือนที่2ที่3มันจะเริ่มรักษาตัวเองแล้วคุณจะหายเหมือนเพื่อนๆที่มาลงคอมเมนต์นะครับ เพราะฉะนั้นสู้นะครับเดือนแรกต้องเอาให้ได้นะครับแขนต้องตรงให้ได้ภายในเดือนหนึ่งนะครับข้อ1ผ่านไปแล้วนะแขนต้องตรงข้อที่2ครับอย่ากั้นลมหายใจห้ามเกร็งตัว อย่ากั้นลมหายใจ ห้ามเกร็งตัวนะครับเพราะเวลาทำเนี่ย ถ้าเราเกร็งนะมันจะไม่ลั่นครับกระดูกมันจะติดหนึบเลยเพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่เกร็งไม่กั้นนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้นะนิ้วนะผมจะดึงให้มันดังแต่ผมเกร็งไว้นะไม่ดังนะแต่ถ้าผมไม่เกร็งอะ ดังไหม ดังทุกข้อเลยเพราะฉะนั้นอย่าเกร็งอย่ากั้นเวลาทำนะครับห้ามเกร็งห้ามกั้น ฝึก ถ้ามนุษย์เราเวลาเกิดความเจ็บปวดมันจะเกร็งฮะพอเจ็บปวดมันจะเกร็งตัวเองนะกึกนั่นแหละคือธรรมชาติเพราะฉะนั้นเราต้องฝืนตรงนี้ให้ได้คืออย่าเกร็งอย่ากั้น รับรองว่าหายนะครับเพราะฉะนั้น ข้อ1ข้อ2สำคัญมากฝึกให้ได้นะภายใน1เดือนนะข้อ1ข้อ2ข้อสุดท้ายครับก็คือการทำให้แรง ทำท่าเมื่อกี้แหละทำที่ผมสอนเมื่อกี้เนี่ยนะครับทำให้แรงๆนะครับคือว่าพอก้มไปอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็โยกแรงๆนะพยายามก้มให้แรงๆหนักๆนะครับแล้วก็เพิ่มความรุนแรงมากขึ้นนะเพิ่มความแรงในการทำมันจะดันกระดูกออกไปได้นะครับแต่การจะทำแรงๆนะท่านผู้ชมจะต้องผ่านข้อ1ข้อ2ก่อนนะครับข้อ1ข้อ2ต้องผ่านก่อนคือ1คืออะไรแขนต้องตรงก่อนนะครับ2ต้องไม่กั้นลมหายใจด้วยถ้าเกิดท่านผู้ชมมั่นใจว่าผ่าน2ข้อนี้แล้วนะ ค่อยทำข้อที่3คือทำแรงๆแรงแค่ไหนก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม อย่างนี้เลยครับดันแรงๆครับโยกแขนไปแรงๆครับก้มแรงๆแล้วดันแขนไปข้างหลังแรงๆแบบนี้ฮะให้มันดันแรงๆฮะมันจะดังกรึบ ถ้าท่านผู้ชมสามารถทำให้แรงแล้วก็โดนเหลี่ยมมันนะครับ สำคัญที่สุดคือการหาเหลี่ยมอ่ะมันเหมือนกับหักนิ้วอ่ะถ้าคุณท่านผู้ชมเจอเหลี่ยมนะมันจะดังกรึบเมื่อไหร่นะโอ้โหโล่งเลยฮะ โล่งทันทีเลยนะครับโล่งเห็นเลยนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมไว้นะครับทั้งหมด3ข้อนะ1แขนต้องตรง2อย่ากั้นหรืออย่าเกร็งนะครับ3ทำแรงๆถ้าครบ3กระบวนการนี้นะค่อยๆฝึกไปครับ หายแน่นอนระยะเวลารักษาตัวก็คือ 3-4 เดือนนะครับ ไม่ใช่ว่าทำวันนี้พรุ่งนี้หายเป็นไปไม่ได้ครับมันอาจจะทำวันนี้แล้วพรุ่งนี้ดีขึ้นใช่แต่มันไม่หายนะครับต้องให้ได้3เดือนอย่างที่ผมบอกนะครับก็คือ1ฝึกเดือนแรกฝึกสำเร็จแล้วเดือนที่2เริ่มรักษาเดือนที่3จะเห็นผลนะครับโอเคนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะตอบคำถามให้ท่านผู้ชมเพราะท่านผู้ชมหลายท่านก็มีคำถามมากมายเลยนะว่าจะอยากจะถามจ่าเหลือเกินแต่ติดต่อไม่ได้นะครับอ่ะ รายการผมเนี่ยมันจะเป็นรายการประมาณนี้นะครับก็เป็นรายการที่มีประโยชน์มากเลยนะครับต่อสังคมเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะสนับสนุนรายการผมนะครับได้เลยนะครับตามหมายเลขที่บัญชีนี้เลยนะครับวิโรจน์แซ่ลิ้มนะครับ ธนาคารกรุงเทพนะครับสามารถโดเนทมาเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ5 บาท10 บาทแล้วแต่ครับแล้วแต่ศรัทธานะครับไม่ได้บังคับนะครับเพื่อที่จะให้ผมนั้น นำไปพัฒนาช่องให้ดีขึ้นนะฮะเพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณที่โดเนทและบริจาคมาเป็น จำนวนเยอะเหมือนกันนะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็นำไปพัฒนานะครับเอาละคราวนี้ คำถามครับท่านผู้ชมคำถามสำคัญมากเพราะว่าหลายๆคนยังไม่เข้าใจนะครับ คำถามยอดฮิตข้อแรกเลยนะฮะ ดิฉันเนี่ย เป็นหนักเหมือนที่จ่าพูดเป๊ะเลยนะดิฉันอยู่อเมริกาอันนี้คือคำถามที่ได้มาสดๆเนี่ยนะฮะและดิฉันเนี่ยผ่าตัดไปเรียบร้อยแล้วทำการผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว แต่ดิฉันไม่ได้ใส่เหล็กไว้ข้างในนะดิฉันแค่ผ่าตัด แล้วเอา หมอนรองกระดูกที่ ยื่นออกมาแล้วไปโดนเส้นเลือดประสาทเอามันออกไป แต่ว่าหลังจากนั้นที่ฉันผ่าตัดมาแล้วนะในช่วง 6-7 เดือนแรกอาการดีขึ้นมากเลย และหลังจากนั้นประมาณ ครึ่งปีถัดมาฉันเริ่มเป็นอีกแล้วคือมีอาการเหมือนเดิมเลยอ่ะฉันจะทำท่าที่จ่าสอนได้ไหมฉันผ่าตัดมาแล้วนะ ผมตอบตรงนี้นะครับถ้าเกิดคุณผ่าตัดมาแล้วแต่คุณไม่มีเหล็กอยู่ข้างในคุณทำได้เลยครับแต่คุณจะต้องให้แผลสมานก่อนนะครับคุณจะต้องพักอย่างน้อย 6-12 เดือน ให้แล้วเสร็จนะครับให้แผลสนิทปุ๊บคุณก็ถึงจะมาทำท่านี้นะครับ เอาข้อที่2นะฮะ ฉันผ่าตัดมาแล้วนะแต่ฉันมีเหล็กอยู่ข้างในอันนี้ไม่สมควรทำนะเพราะว่าการที่มีเหล็กอยู่ข้างในผมไม่รู้นะว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุหรือจะทำให้ร้ายแรงมากขึ้นหรือไม่เช่นเหล็กหลุด ใช่ไหมมันมีโอกาสเป็นไปได้เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่อยากให้ทำนะครับสำหรับคนที่ผ่าตัดแล้วมีเหล็กนะครับตรงนี้ก็ไม่อยากให้ทำนะฮะ อ้าวคำถามต่อไปนะครับ ดิฉันเนี่ย ทำตามจ่ามาได้ประมาณ4 เดือนแล้ว ดิฉันยังไม่หายเลยจะทำยังไงดีคะหรือมีวิธีแนะนำยังไง ผมจะแนะนำอย่างนี้นะครับถ้าเกิดคุณทำท่าผมมา4 เดือนแล้วเนี่ยแล้วคุณลองสังเกตดูว่าคุณทำถูกต้องหรือเปล่านะครับเช่น1แขนคุณตรงตลอดไหมนะครับ2คุณเกร็งหรือเปล่าตอนที่คุณทำคุณเผลอเกร็งตัวไหมนะครับลองสังเกตดูนะครับ3คุณทำแรงพอไหมแรงที่คุณโยกลงไปมันพอไหมมันได้แรงถึงไหมเพราะบางคนนะทำถูกหมดแล้วแต่ไม่กล้าที่จะโยกให้แรงเพราะกลัวที่จะบาดเจ็บหรือไหล่หรือหลังหลุดนะเพราะว่ามันรู้สึกได้นะว่าเฮ้ยมันจะหลุดหรือเปล่าวะอย่างเงี้ยไม่หลุดนะครับมันไม่หลุดเพราะฉะนั้นทำให้แรงให้ได้ให้ครบ3ข้อเนี้ยรับรองคุณต้องหายนะครับคุณต้องหายคุณต้องดีขึ้นแน่นอนนะครับเอา ต่อไป อีกคำถามหนึ่งซ้อนกับคำถามนี้เลยนะดิฉันทำตามจ่ามาแล้ว6 เดือน6 เดือนคือครึ่งปีนะครับ ทำตามถูกหมดทุกอย่างเลยนะครับแขนก็ตรงไม่กั้นลมหายใจทำแรงก็แล้วทำไมดิฉันยังไม่หายสักที คำถามดีมากนะครับคราวนี้ผมก็จะย้อนกลับไปถามแล้วนะครับว่าระหว่าง6 เดือนเนี่ยคุณมีอาการดีขึ้นไหม คุณลองสังเกตดูซิว่าคุณมีอาการดีขึ้นไหมเช่น คุณเดินได้ไกลมากขึ้นไหมคุณนอนแล้วตื่นมาทรมานไหม ถ้าเกิดทุกอย่างที่ผมพูดไปมันดีขึ้นแต่มันยังไม่หาย คุณมาถูกทางแล้วทำต่อไปเถิดนะครับทำต่อไปเถิดเดี๋ยวคุณก็หายนะครับเดี๋ยวคุณก็หายเพราะเหตุผลที่คุณทำไม่หายนะมันก็มีหลายสาเหตุเช่น1คุณยังต้องทำงานเลี้ยงชีพอยู่และไอ้งานเลี้ยงชีพนั้นนะมันส่งผลให้คุณนะ ทำแล้วหมอนรองกระดูก ปิ้นมากขึ้นอันเนี้ย มันสำคัญจริงไหม คุณทำงานเกี่ยวกับขับแท็กซี่อะคุณไม่สามารถเลยที่จะยืนขับได้อะคุณต้องนั่งขับไงเพราะฉะนั้น คุณก็ทำท่าผมไปด้วยใช่ไหมแล้วคุณก็ยังประกอบอาชีพที่ส่งผลให้มันเป็นมากขึ้นด้วยมันก็จะ สูสีกันไป จริงไหมมันก็จะทำให้คุณนั้นหายยากกว่าเขาแต่หายไหมหายครับถ้าคุณมีเวลาพักผ่อนเช่นคุณอาจจะพักงานตรงนี้สักอาทิตย์หนึ่งแล้วทำเต็มๆไปเลยอะผมว่ามันมีโอกาสที่จะหายนะครับโอเคเนาะผมก็ตอบแบบนี้นะครับอ้าวกรณีต่อไป เอาคำถามซ้อนเลย ดิฉันเนี่ยทำตามจ่ามาแล้ว นานมากแล้วจะเป็นปีแล้วด้วยนะครับแขนตรงไม่กั้นลมทำก็แรงแล้วแต่ไม่หายสักทีและอาการไม่ดีขึ้นเลย อาการไม่ดีขึ้นเลยนะครับ ทำมาเป็นปีแล้ว อย่างแรกเลยครับ คุณไปทำ MRI ก่อนเลยผมเชื่อว่าคุณยังไม่ทำ MRI แน่นอนนะครับ คุณจะต้องรู้ก่อนว่าคุณเป็นหรือเปล่าเพราะบางทีอ่ะคุณยังไม่รู้เลยว่าคุณเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นนะแล้วคุณก็ฟังจากที่ผมพูดแล้วก็วินิจฉัยเองแล้วก็คิดว่าตัวเองเป็นแน่นอนแล้วก็ทำผลสุดท้ายถ้าคุณไปทำเอ็กซเรย์และ MRI คุณอาจจะไม่ได้เป็นนะครับคุณอาจจะเป็นอย่างอื่นเช่นนะครับหมอนรองกระดูกเสื่อม มีอาการเหมือนกันเป๊ะเลยครับแต่หมอนรองกระดูกเสื่อมซึ่งรักษาแบบนี้ไม่ได้ ต้องรักษาหมอเฉพาะทางนะครับซึ่งก็ไม่รู้แหละว่าทำยังไงนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องศึกษาหาข้อมูลและ ให้มันชัวร์นะครับว่าคุณเป็นหรือเปล่าแล้วค่อยทำนะครับอ่ะก็ตอบคำถามไปพอสมควรนะครับท่านผู้ชมต่อไปก็เป็นกำลังใจดีๆนะครับ กำลังใจดีๆนะท่านผู้ชมนะขอให้ท่านผู้ชมนั้นนะพยายามทำตามที่ผมสอนนะครับอย่างเคร่งครัดอย่างมีวินัยนะครับทำไปเถิดครับท่านผู้ชมทำไปเรื่อยๆนะฮะวันนี้ไม่หายพรุ่งนี้ก็ดีขึ้นพรุ่งนี้ไม่หายวันรืนต้องดีขึ้นทำไปเรื่อยๆครับ ทำไปเรื่อยๆครับแล้วคุณจะรู้ว่าคุณดีขึ้นแล้วก็หายโดยไม่รู้ตัวนะครับทำให้มันได้ยินเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนตัวให้ได้นะครับสำหรับคนที่ทำท่ายืนทำอย่างเดียวนั้นเนี่ยผมแนะนำนะทำท่านอนทำด้วยกลับไปดูท่านอนทำในคลิปวิดีโอนะคุณก็ทำตอนที่คุณอยู่บ้านเช่นคุณก่อนนอนและก่อนตื่นนอน2เวลาบวกกับท่ายืนทำคุณจะหายไวขึ้นคุณจะดีไวขึ้นนะครับ แน่นอนนะเชื่อผมนะฮะแล้วคนที่ขาดกำลังใจในการทำเพราะว่าบางคนนะความเจ็บปวดไม่เหมือนกันนะครับทวีคูณมากไม่เหมือนกันนะครับบางคนนะเจ็บปวดแทบตายอยากจะฆ่าตัวตายทุกวี่ทุกวันนะฮะ <coughs> ก็เป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้นะครับเพราะว่าคุณจะต้องสู้คุณจะต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้ ผมนะ4 เดือนนอนติดเตียงหายได้คุณก็ต้องหายได้ใช่ไหมคุณป้าอายุตั้งเกือบ80แล้วอะเป็นมาตั้งหลายสิบปีใช้ระยะเวลารักษา 8-9 เดือนหายได้ ถ้าคุณป้าหายได้คุณก็ต้องหายได้ครับคุณต้องทำให้ได้นะครับสำหรับพี่น้องเพื่อนบ้านนะประเทศสปป.ลาวเนาะก็เป็นแฟนคลับจำนวนหนึ่งนะสปป.ลาวขอบคุณมากเลยนะสำหรับพี่น้องชาวสปป.ลาวนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้นะฮะเพราะว่าหลายๆท่านก็นำไปทำเพราะว่าฟังภาษาเราเข้าใจ แล้วเขาก็นำไปปฏิบัติแล้วก็หายนะไม่ต้องเสียเงินเสียทองไม่ต้องไปหาหมอนะครับ รักษาตัวเองนะครับ แล้วก็หายทำตามที่ผมสอนนะครับระมัดระวังตัว ขอบคุณพี่น้องสปป.ลาวมากๆเลยนะ ที่ส่งกำลังใจมาให้นะ ทุกๆคอมเมนต์อ่านออกบ้างไม่ออกบ้างอย่าไปโทษกันนะ ผมก็อ่านไม่ค่อยจะออกเหมือนกันแต่ก็ดีใจเนาะถ้าพี่น้องได้ส่งกำลังใจมาให้นะครับสำหรับ พี่น้องชาวไทยที่อยู่ต่างประเทศนะอย่าเพิ่งถอดใจนะอย่าเพิ่งท้อใจ ผมรู้ว่าคุณปวดทรมานอย่างเดียวดายนะเพราะอยู่ต่างประเทศทุกอย่างมันแย่ไปหมดนะครับไปหาหมอก็แพงสื่อสารก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับแล้วถ้าเกิดคุณเป็นโรคนี้ขึ้นมาแน่นอนครับคุณจะโดนพิจารณาเลยจากหัวหน้างานของคุณนะเพราะว่าคุณทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพก็เป็นกำลังใจให้พยายามทำตามที่ผมสอนนะครับพยายามทำตามที่ผมสอนดูคลิปวิดีโอเยอะๆนะครับอ่านคอมเมนต์เยอะๆนะครับแล้วคุณจะมีกำลังใจในการสู้ชีวิตคุณต้องหายเชื่อผมคุณต้องหายนะครับคุณต้องทำตามผมให้สำเร็จให้ได้นะครับวันนี้ไม่สำเร็จพรุ่งนี้วันลืนช่างมันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งไปเรื่อยๆครับแล้วคุณจะหายครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามนะครับ จะได้ให้คลิปตัวนี้ มีคนเข้ามาชมเยอะๆพอมีคนชมเยอะๆมันก็จะกลายเป็นคลิปที่หาง่ายๆคนป่วยเขาก็จะกดหาง่ายขึ้น นะครับเป็นกำลังใจทุกท่านนะฮะวันนี้ลาไปก่อนนะครับสู้ๆนะฮะโควิด -19 เราต้องผ่านไปให้ได้นะครับออกจากบ้านอย่าลืมใส่แมสนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม